บทที่ 74 ดีมาดีกลับ หยางเวยไม่รู้ว่าตนเองออกจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปไปได้อย่างไร รู้เพียงว่าหลังจากรู้แผนการของหยางเฉินแล้ว เขาตกใจขาอ่อน ถ้าหยางเฉินไม่ให้เขานั่งลงเกรงว่าเขาคงอับอายไปแล้ว หยางเฉินไม่ได้บังคับว่าตระกูลหยางต้องจงรักภักดีต่อเขา และก็รู้ว่าหยางเวยไม่สามารถเป็นตัวแทนตระกูลหยางในเมืองโจวเฉิงได้ ดังนั้นจึงให้เขากลับไปรายงานเรื่องที่พวกเขาพูดคุยกันให้กับผู้นำตระกูลหยาง หยางเวยทราบดีสำหรับตระกูลหยางแล้วนี่เป็นการเดิมพันตายเป็นตาย หากชนะฐานะของตระกูลหยางก็เหมือนน้ำขึ้นเรือย่อมสูง หากแพ้ตระกูลหยางก็อาจพินาศย่อยยับ เขากล้ารอช้ารีบกลับเมืองโจวเฉิงไปทันที ท่านประธานกรรมการท่านบอกแผนการทั้งหมดกับเขาไม่กลัวว่าเขาจะทำให้เรื่องรั่วไหลออกไปหรือครับ หลังจากที่หยางเวยออกไปลั่วปิงถามด้วยความสงสัย นั่นเท่ากับพวกเขาปฏิเสธความภักดีต่อผม คุณคิดว่าพวกเขาจะกล้าทำเรื่องนี้รั่วไหลอย่างนั้นหรือ หยางเฉินยิ้มอย่างราบเรียบ แม้เรื่องนี้รั่วไหลออกไปจริงๆต่อให้เป็นตระกูลอี้เหวินจะทำอะไรผมได้ล่ะ ลั่วปิงเข้าใจได้ทันทีในวันแรกที่หยางเฉินกลับมาเจียงโจว พ่อบ้านตระกูลอี้เหวินมาตามหาเขาต้องการให้เขารับช่วงต่อจากตระกูลอี้เหวิน แต่หยางเฉินไม่สนใจแม้แต่น้อยหากไม่ใช่เพราะแม่เขาเป็นผู้ก่อตั้งเยี่ยนเฉินกรุ๊ปเกรงว่าเขาไม่รับช่วงต่อ ในสายตาเขาแปดตระกูลแห่งเยนตูถือว่าเป็นอะไร ต่อให้เป็นการยืนอยู่บนจุดสูงสุดของราชวงศ์จิ่วโจวอย่างแท้จริง เขาคนเดียวสามารถทำลายราบครึ่งหนึ่งของราชวังได้ ตระกูลหยางในเขตเมืองโจวเฉิงไม่มีคุณสมบัติที่จะอยู่ในสายตาเขา ฟื้นคืนความร่วมมือบางส่วนในเจียงโจวของพวกเขาก่อนชั่วคราว ให้ความหวานกับตระกูลหยางก่อนสักหน่อย หยางเฉินพูดจบจู่ๆก็คิดถึงฉินยีแล้วพูดต่อ ใช่แล้วฝากคุณไว้เรื่องหนึ่งฝึกฝนฉินยีให้เร็วที่สุดผมอยากให้เธอสามารถทำงานด้านหนึ่งได้ หยางเฉินสั่งการเสร็จก็ลุกขึ้นจากไป จากการสัมผัสมาระยะหนึ่งหยางเฉินก็เข้าใจนิสัยของฉินยี เธอเป็นน้องสาวของฉินซีก็ถือว่าเป็นน้องสาวของเขาด้วย มีเพียงคนแบบนี้เท่านั้นที่จะไม่ทรยศเขา หยางเฉินเพิ่งออกจากบริษัทลั่วปิงก็เรียกฉินยีมาพบที่ห้อง ประธานลั่วท่านหาฉันหรือคะ เมื่อฉินยีเผชิญหน้ากับลั่วปิงเธอยังคงมีความเคารพเป็นอย่างมาก ลั่วปิงรีบพูดอย่างสุภาพ เสี่ยวฉินนั่งก่อน เขาพูดแล้วลุกขึ้นไปรินน้ำร้อนให้ฉินยี เหมือนฉินยีเป็นหัวหน้า ฉินยีได้รับความโปรดปรานอย่างไม่คาดฝันจนรู้สึกประหลาดใจ เมื่อก่อนลั่วปิงก็สุภาพกับเธอมาก แต่กลับไม่ได้ขนาดวันนี้ เสี่ยวฉินผมวางแผนให้คุณเป็นผู้ช่วยฉันบริหารบริษัท ไม่รู้ว่าเธอเห็นด้วยไหม ลั่วปิงยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้า ฉินยีเข้าทำงานในเยี่ยนเฉินกรุ๊ปได้ไม่นาน ทุกวันนี้เป็นพนักงานระดับล่างสุด แต่หากให้เธอขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้บริหาร นั้นเป็นการเลื่อนตำแหน่งที่สูงมาก ผู้ช่วยผู้บริหารแม้จะไม่ใหญ่เท่ารองประธาน แต่มีโอกาสติดตามประธานมากที่สุด แม้แต่พวกรองประธานก็ต้องเกรงใจสามส่วน เพราะพี่เขยฉันหรือคะ ฉินยีไม่โง่ทำให้ประธานลั่วเกรงใจเธออย่างนี้ และยังให้เธอเป็นผู้ช่วยผู้บริหารอีก ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับหยางเฉินแน่ หลังจากที่ลั่วปิงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก็ถามขึ้นอย่างสงสัย คุณรู้หมดแล้ว ฉินยีพยักหน้า พี่เขยฉันบอกแล้วเขาเคยช่วยชีวิตคุณครั้งหนึ่งดังนั้นคุณจึงขอบคุณเขามาโดยตลอด เมื่อได้ยินลั่วปิงก็ปาดเหงื่อเย็นๆที่หน้าผากถ้าฉินยีไม่พูดแบบนี้เขาเกือบเปิดเผยตัวตนของหยางเฉินแล้ว ใช่เขาเป็นคนให้ชีวิตนี้แก่ผมในเมื่อคุณเป็นน้องสาวของเขาอยู่ข้างๆผมคุณจะได้เรียนรู้มากขึ้นและจะเป็นประโยชน์ต่อคุณอย่างยิ่งในอนาคตลั่วปิงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง หลังจากลังเลอยู่พักหนึ่งฉินยีก็พยักหน้าทันที ขอบคุณประธานลั่วแต่ว่าฉันเพิ่งเข้าทำงานได้ไม่นาน ถ้าหากจู่ๆเลื่อนตำแหน่งขึ้นทันทีเกรงว่าหลายคนจะเอาไปนินทาได้ เสี่ยวฉินคุณอย่าคิดแบบนี้แค่เป็นผู้ช่วยผู้บริหารคนหนึ่ง ไม่ถือว่าเป็นการเลื่อนตำแหน่ง ลั่วปิงเริ่มกังวลนี่เป็นงานที่หยางเฉินสั่งเอาไว้ จึงรีบพูด คุณวางใจจะไม่มีใครกล้าว่าอะไรคุณได้ถ้าใครกล้าว่าฉันจะไล่ออกทันที ฉันอยากเลื่อนตำแหน่งแต่ต้องไม่ใช่เพราะเกี่ยวกับพี่เขยของฉัน ต้องเป็นเพราะความสามารถของฉันเอง ฉินยียิ้มเล็กน้อย ท่านวางใจจากวันนี้ไปฉันจะขยันทำงานมากขึ้น ถ้าฉันทำผลงานให้บริษัทความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ท่านให้ฉันเลื่อนตำแหน่งฉันจะไม่ปฏิเสธแน่นอน พูดจบฉินยีก็ลุกขึ้นโค้งคำนับให้ลั่วปิงเพื่อแสดงความขอบคุณ จากนั้นหันหลังเดินจากไป เมื่อมองแผ่นหลังที่จากไปของเธอ ลั่วปิงยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว ในเมื่อเป็นแบบนี้อย่างนั้นผมคงทำได้เพียงช่วยคุณอย่างลับๆให้คุณทำให้บริษัทได้รับความสนใจจากบริษัทมากๆ เมืองโจวเฉิงตระกูลหยาง หลังจากที่หยางเวยออกมาจากเยี่ยนเฉินกรุ๊ปก็รีบกลับตระกูลหยางโดยเร็วที่สุด คุณกลับมาได้ยังไง ผู้นำตระกูลหยางหยางเซี่ยงหมิงเมื่อเห็นว่าหยางเวยกลับมาจึงถามอย่างสงสัย หยางเวยไม่กล้าปิดบังแจ้งเรื่องที่หยางเฉินบอกทั้งหมดอย่างครบถ้วน เขาพูดแบบนี้จริงหรือ หยางเซี่ยงหมิงตกตะลึง หยางเวยรีบกล่าว เป็นความจริงทั้งหมดครับเขาเป็นทายาทของตระกูลอี้เหวินแห่งเยนตู ตอนนี้เยี่ยนเฉินกรุ๊ปถูกส่งให้ในมือเขาแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้อย่างนั้นตระกูลหยางเราก็ต้องเดิมพันครั้งใหญ่ เธอกลับไปบอกเขาว่าตระกูลหยางของฉันเต็มใจยอมศิโรราบต่อเขา หยางเซี่ยงหมิงไม่โง่ในเมื่อรู้ตัวตนที่แท้จริงของฝ่ายตรงข้ามแล้ว เขายังกล้าที่จะบอกทุกอย่างแก่ตระกูลหยาง ก็แสดงว่าไม่กลัวที่ตระกูลหยางจะทำรั่วไหล ตระกูลหยางถือว่าเป็นตระกูลเก่าแก่หลายปี แต่ไม่ขึ้นและไม่ลงมาตลอดและมีสัญญาณว่าจะค่อยๆถดถอยลงเรื่อยๆ ดังนั้นเขาจึงอยากเปิดตลาดเจียงโจว ถึงแม้การยอมศิโรราบต่อหยางเฉินจะมีความเสี่ยงสูง แต่นี่ไม่ใช่โอกาสของตระกูลหยางอย่างนั้นหรือ ปู่ท่านแน่ใจหรือว่าต้องการเดิมพันตระกูลหยางทั้งหมด หัวใจของหยางเวยเต้นอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาของหยางเซี่ยงหมิงใสวาวจ้องไปที่หยางเวย ฉันเคยไปหาผู้เชี่ยวชาญเขาทำนายว่า หากใน10 ปีตระกูลหยางไม่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ ใน10 ปีนี้ความเป็นไปได้มากกว่า 50% ที่จะล่มสลายในเมื่อเป็นแบบนี้พวกเราไม่ลองเสี่ยงดวงดูสักครั้งละ ปู่ผมเข้าใจแล้วครับ หยางเวยในขณะนี้เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในขณะนั้นเองโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น หยางเวยรีบรับสายได้ยินข่าวดีจากในสายเขาพูดอย่างตื่นเต้น ดีทำได้ดีมากขยันต่อไปเอาชนะตลาดวัสดุก่อสร้างของเจียงโจวให้ได้ ปู่มีข่าวดีจากทางเจียงโจวหลายบริษัทที่ปฏิเสธพวกเราก่อนหน้า เริ่มติดต่อพวกเรามาเพื่อพูดคุยเรื่องความร่วมมือ เมื่อวางสายโทรศัพท์หยางเวยพูดอย่างตื่นเต้น หยางเซี่ยงหมิงหรี่ตาลงเล็กน้อย ลงมือได้รวดเร็วจริงๆ เขากำลังแสดงให้พวกเราเห็นถึงพลังอำนาจของเขา แต่มันทำให้ใจฉันสงบอย่างแท้จริง สามารถช่วยพวกเราเปิดตลาดเจียงโจวได้ในระยะเวลาอันสั้น แม้แต่สี่ตระกูลของเจียงโจวก็ทำไม่ได้ หยางเวยเพิ่งรับรู้ได้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของหยางเฉิน เมื่อคิดถึงการเจรจาความร่วมมือเมื่อก่อนที่ไม่เคยมีความคืบหน้าเลย เขาก็รู้ถึงเหตุผลในทันที ทำมาไม่ทำกลับเสียมารยาท ในเมื่อเป็นแบบนี้อย่างนั้นฉันจะส่งของขวัญให้คุณเป็นการตอบแทน หยางเซี่ยงหมิงหัวเราะอย่างมีความสุขขึ้นทันใด บทที่ 75 เซี่ยวเซี่ยวถูกลักพาตัว ปู่พวกเรายอมศิโรราบต่อเขาแล้วทำไมยังต้องส่งของตอบแทนให้เขาอีกล่ะครับ หยางเวยสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่เข้าใจ เธอไร้เดียงสาเกินไปแล้วถ้าเขาไม่ใช่คนของตระกูลอี้เหวิน เขานับว่าเป็นสิ่งใด ยังคิดที่จะต่อกรกับตระกูลอวี่เหวินอีกหรือ มันคือการรนหาที่ตาย หยางเซี่ยงหมิงยิ้มเยาะในเมื่อเป็นแบบนี้เช่นนั้นเราก็ต้องแสดงความยอมศิโรราบชั่วคราวยืมมือเขาไปก่อนให้ตระกูลหยางรุ่งโรจน์ขึ้นมาก่อนและเมื่อใดที่เขาจะต่อกรกับตระกูลอวี่เหวินจริงๆเวลานั้นพวกเราก็จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาใดๆทั้งสิ้น หยางเวยเข้าใจทันใดจึงรีบพูดผมเข้าใจแล้วปู่แค่ต้องการใช้ประโยชน์เขา ไร้สาระ เด็กน้อยคนหนึ่งมีคุณสมบัติอะไรที่ทำให้ตระกูลหยางของฉันยอมศิโรราบ หยางเซี่ยงหมิงใบหน้าเต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามจากนั้นก็สั่งการต่อตอนนี้เธอไปที่เจียงโจวทำหน้าที่ประธานบริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอ บริษัทนี้ฉันได้ส่งคนไปกว้านซื้อมาแล้วและโอนหุ้นบริษัท 49% ให้เด็กคนนั้นโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย มุมปากหยางเวยยกขึ้นเป็นรอยโค้งขอบคุณครับปู่ท่านวางใจผมจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน ไม่นานหยางเฉินได้รับโทรศัพท์จากลั่วปิง ประธานกรรมการบริหารตระกูลหยางได้ซื้อบริษัทท้องถิ่นแห่งหนึ่งในเจียงโจวชื่อบริษัทวัสดุก่อสร้างหลงเหอและได้โอนหุ้น 49% ให้ท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับลั่วปิงรายงานข่าวอย่างรวดเร็ว หยางเฉินยิ้มเยาะจะเล่นอุบายกับฉัน ลั่วปิงยังไม่รับรู้ถึงความคิดของตระกูลหยางเมื่อได้ยินคำพูดหยางเฉินจึงถามอย่างงุนงงประธานกรรมการบริหารความหมายของท่านคือ ในเมื่อตระกูลหยางอยากส่งให้ฟรีๆอย่างนั้นก็รับมันทั้งหมดหยางเฉินตอบไม่ตรงคำถามและวางสายโทรศัพท์ ไอ้แก่นี่ช่างกล้าจริงๆ หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยลั่วปิงพึ่งกระจ่างในฉับพลันการเคลื่อนไหวของตระกูลหยางดูเหมือนการส่งของรางวัลชิ้นใหญ่ในท่านประธานกรรมการบริหารแต่ของรางวัลใหญ่ชิ้นนี้กลับสามารถทำกำไรมหาศาลให้ตระกูลหยางเพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธานกรรมการบริหารไม่เพียงแต่ในเจียงโจวเท่านั้นยังมีที่เยนตูด้วย หยางเฉินชัดเจนขึ้นอีกหน่อยเดิมคิดว่าตระกูลหยางจะยอมศิโรราบดูแล้วตอนนี้พวกเขาคิดจะยืมมือใช้อำนาจของเขามาเสริมทัพตระกูลหยาง ในเมื่อเป็นแบบนี้อย่างนั้นก็อย่าโทษฉันแล้วกันเอาตระกูลหยางทั้งหมดมาเป็นของผมหยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อย เหตุการณ์นี้ทำให้หยางเฉินรับรู้ถึงสถานการณ์ของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นอำนาจท้องถิ่นในเจียงโจวหรืออำนาจในที่อื่นๆมักจะคิดว่าเยี่ยนเฉินกรุ๊ปของเจียงโจวเป็นเพียงบริษัทสาขาหนึ่ง เขาเป็นผู้บัญชาการสูงสุดในชายแดนเหนือตัวตนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ง่ายๆมิฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเสียใจไป และไม่ต้องรีบร้อนทุกอย่างเพิ่งจะเริ่ม ตั้งแต่หลังจากฉินซีรับตำแหน่งประธานซานเหอกรุ๊ปการพัฒนาของบริษัทก็รวดเร็วมากในเวลาสั้นๆเพียงครึ่งเดือนมูลค่าตลาดของบริษัทเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่า แน่นอนนอกจากความพยายามของฉินซีแล้วยังมีหยางเฉินเกี่ยวข้องอีกด้วย เมื่อถึงเวลาเลิกงานหยางเฉินรอกว่า20 นาทีก็ยังไม่เห็นฉินยีออกมา ขณะเดียวกันจู่ๆฉินยีก็โทรศัพท์มาหยางเฉินคืนนี้ฉันจะทำโอทีคุณไม่ต้องรอฉันแล้วไปรับเซี่ยวเซี่ยวก่อนเลย หยางเฉินดูเวลาพบว่าถึงเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนอนุบาลแล้ว ดังนั้นจึงพูด รอฉันพาเซี่ยวเซี่ยวกลับไปส่งบ้านก่อน แล้วจะมารับเธออีกที ในขณะเดียวกันก็เป็นเวลารับเด็กของโรงเรียนอนุบาลหลานเทียน หน้าประตูมีผู้ปกครองจำนวนมากเข้าแถวอยู่ คุณครูเรียกชื่อไปด้วยพาเด็กมาให้ผู้ปกครองไปด้วย เซี่ยวเซี่ยวกำลังมองซ้ายแลขวาหาพ่อแม่ของตนเองแต่หาไม่เจอสักที เซี่ยวเซี่ยว ทันใดนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น คุณน้าฟางเยโว่มาได้ยังไงคะ เมื่อเห็นฟางเยโว่ใบหน้าเซี่ยวเซี่ยวเต็มไปด้วยความสงสัย แม้ปกติจะไม่ได้สนิทด้วยแต่เซี่ยวเซี่ยวก็รู้ดีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคุณน้าของเธอ เพียงแต่ความสัมพันธ์ไม่ได้ใกล้ชิดกันขนาดนั้น น้าก็มารับเธอไงจ๊ะ คุณพ่อกับคุณแม่ของเธอต่างทำงานกันอยู่ เลยให้ฉันมารับเธอก่อน ใบหน้าฟางเยโว่เต็มไปด้วยรอยยิ้มรักใคร่ ในมือถือตุ๊กตาอยู่ตัวหนึ่ง สายตาของเซี่ยวเซี่ยวถูกตุ๊กตาดึงดูดทันที คุณเป็นคุณน้าของเซี่ยวเซี่ยวหรือคะ คุณครูอนุบาลได้ยินที่เซี่ยวเซี่ยวและฟางเยโว่พูดคุยกัน ก็ลดความระมัดระวังลงทันที ฟางเยโว่ยิ้มและพูด พ่อแม่ของเด็กต่างทำงานกันอยู่ เลยให้ฉันมารับเซี่ยวเซี่ยวกลับบ้าน อย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีไหมโทรศัพท์หาคุณแม่ของเซี่ยวเซี่ยว และให้เธอพูดกับคุณ ไม่รอให้คุณครูพูดฟางเยโว่ต่อสายโทรศัพท์เรียบร้อยแล้ว พี่คะคุณคุยกับคุณครูหน่อยฉันมารับเซี่ยวเซี่ยวกลับบ้านก่อน สวัสดีค่ะคุณครูฉันเป็นคุณแม่ของเซี่ยวเซี่ยววันนี้ฉันต้องทำโอทีไม่มีเวลาไปรับลูกก็เลยให้น้องสาวไปรับแทนค่ะ ในโทรศัพท์มีเสียงผู้หญิงดังขึ้น คุณครูกำลังยุ่งกับการส่งเด็กๆจึงไม่ทันสังเกตเห็นถึงความผิดปกติจากปลายสาย ด้วยเหตุนี้ฟางเยโว่จึงถือโอกาสพาเซี่ยวเซี่ยวออกไป คุณน้าฟางนี่เป็นของขวัญของหนูใช่ไหมคะ เซี่ยวเซี่ยวถือตุ๊กตาในมือเล่นไปด้วยถามไปด้วย ในดวงตาฟางเยโว่ปรากฏประกายแวววาว แต่ยังพูดด้วยรอยยิ้ม แน่นอนมันเป็นของขวัญสำหรับเซี่ยวเซี่ยว ขอบคุณค่ะคุณน้าฟาง เซี่ยวเซี่ยวพูดอย่างดีใจ อีกด้านหนึ่งหยางเฉินมาถึงโรงเรียนอนุบาลหลานเทียน มองกวาดไปรอบๆแล้วแต่ก็ไม่เห็นเงาของเซี่ยวเซี่ยวเลย คุณพ่อเซี่ยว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 กลับไปกับคุณน้าของเธอแล้วไม่ใช่หรือคะ ทำไมคุณมารับอีก หยางเฉินคอยรับส่งเซี่ยวเซี่ยวตลอดเวลา คุณครูจึงจำหยางเฉินได้ มีคนมารับไปแล้วอย่างนั้นหรือ ผมไม่ทราบ ขอบคุณครูหลี่ หยางเฉินกล่าวขอบคุณแล้วหันหลังจากไป เมื่อขึ้นมาบนรถเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ รู้สึกไม่สบายใจ ในเมื่อฉินซีให้เขามารับลูกสาวแล้วจะให้ฉินยีมารับได้ยังไง เสี่ยวยีเธอมารับเซี่ยวเซี่ยวไปหรือเปล่า หยางเฉินโทรศัพท์ไปหา ฉินยีพูดอย่างงุนงง ไม่นะ ฉันเพิ่งออกจากบริษัทพี่เขยไม่ว่างไปรับเซี่ยวเซี่ยวเหรอ อย่างนั้นฉันจะไปรับเดี๋ยวนี้ อะไรนะ สีหน้าของหยางเฉินเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ความหนาวเย็นอันน่าประหลาดปะทุออกมาจากข้างในเขา พี่เขยเป็นอะไรไปคะ ฉินยีฟังความประหลาดใจของหยางเฉินออกจึงรีบถาม หยางเฉินสูบหายใจเข้าลึกๆพยายามให้ตนเองสงบสติอารมณ์ลง เสี่ยวยีไม่ต้องแล้วฉันจะไปรับเซี่ยวเซี่ยวเอง เขาไม่ได้บอกความจริงกับฉินยีวางสายโทรศัพท์แล้วก็วิ่งไปหาคุณครูทางนั้น ครูหลี่คุณบอกว่าเซี่ยวเซี่ยวมีคุณนะเธอพากลับไปแล้ว แต่ไม่มีนะครับ หยางเฉินถามอย่างร้อนใจ ครูหลี่พูด เซี่ยวเซี่ยวถูกคุณน้าของเธอพากลับไปแล้วจริงๆนะคะ ใช่แล้วฉันได้ยินเซี่ยวเซี่ยวยังเรียกเธอว่าคุณน้าฟาง แล้วภรรยาของคุณยังพูดในโทรศัพท์ว่าเธอไม่ว่างมารับเด็ก ให้น้องสาวเธอมารับแทน เมื่อครูหลี่พูดจบสีหน้าของหยางเฉินมืดมนอย่างถึงที่สุด เธอผมดัดลอนยาวใช่ไหม และยังย้อมผมสีไวน์แดงอีกส่วนสูง 1.6 เมตร ครูหลี่รีบพยักหน้า ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงคนนี้คุณพ่อเซี่ยวเซี่ยวคงไม่เกิดเรื่องอะไรขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากที่หยางเฉินได้รับการยืนยันแล้วว่าเซี่ยวเซี่ยวถูกฟางเยว่พาไป ไม่มีเวลามากพอที่จะพูดพร่ำเพรื่อ จึงรีบหันหลังแล้วเดินไปพร้อมกับต่อสายโทรออกในเวลาเดียวกัน พูดอย่างโกรธเกรี้ยว ตรวจสอบให้ผมเดี๋ยวนี้ฟางเยว่ของตระกูลฉินตอนนี้เธออยู่ที่ไหนเมื่อ10 นาทีก่อนเธอมาพาตัวลูกสาวฉันไปจากโรงเรียนอนุบาลหลานเทียน